คุณรู้ไหมคะว่ากรองแอร์ควรเปลี่ยนตอนไหน สวัสดีค่ะ แพรนะคะ ที่ปรึกษาด้านบริการศูนย์ฟอร์ดดอนเมืองค่ะ วันนี้แพรจะมาแนะนำว่าเราควรเปลี่ยนกรองแอร์ตอนไหนค่ะกรองแอร์ก็จะมีหน้าที่กรองสิ่งสกปรกหรือฝุ่นจากภายนอกรถยนต์นะคะ เข้าห้องโดยสารเพื่อให้อากาศในห้องโดยสารสะอาดต่อผู้โดยสารแล้วก็ผู้ขับขี่ค่ะแพรขอแนะนำนะคะว่ากรองแอร์ควรเปลี่ยนทุก หมื่นห้าพัน กิโลหรือไม่เกิน หนึ่ง ปีค่ะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าใช้รถในพื้นที่ที่มีฝุ่นเยอะๆ ก็ควรเปลี่ยนก่อนกำหนดค่ะ วิธีสังเกตง่าย ๆนะคะ เวลาเปิดแอร์และแอร์ไม่เย็นหรือมีลมออกมาเบาผิดปกติ แนะนำให้ลูกค้าเข้ามาตรวจเช็คได้ที่ศูนย์บริการได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนัดหมายเข้าเช็คระยะหรือซ่อมทั่วไป สามารถนัดหมายได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยค่ะฟอร์ดดอนเมืองยินดีให้บริการสวัสดีค่ะ